วันนี้เรามากันที่ The Grand Bangna Wongwaen ที่อยู่บนเส้นคู่ขนานวงแหวนกาญจนาตะวันออก ในส่วนนี้นะคะจะเชื่อมต่อระหว่างถนนอ่อนนุชลาดกระบังกับถนนบางนาตราด เข้ามาทางบางนาก็คือแยกใหญ่ๆตรงเมกะและก็อีเกียค่ะ เมื่อเลี้ยวซ้ายจากถนนเลียบวงแหวนรอบนอก จะมีป้ายด้านหน้าโครงการชัดเจน แล้วก็จะมีกังหันสีขาว รวมถึงพื้นที่สวนที่ตกแต่งไว้ด้านหน้าอย่างสวยงามค่ะ บริเวณทางเข้าโครงการชั้นแรกเลยก็จะมีเป็นไม้กระดกสำหรับลูกบ้าน จะต้องมีสติกเกอร์ติดที่รถ ถ้าคนมาติดต่อรปภ.ก็จะแลกบัตรให้ก่อนผ่านเข้าไปบริเวณทางเข้าป้อมยาม ซึ่งจะมีกล้อง ซี ซี ที วี บันทึกการเข้าออกภายในโครงการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ที่เรามองเห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณของคลับเฮาส์ของโครงการนะคะ จะมีสระว่ายน้ำที่เป็นสระรูปทรงเลขาคณิต เข้ากับรูปแบบของคลับเฮาส์แบบสไตล์โมเดิร์น แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือ รวมถึงสระเด็ก สระผู้ใหญ่ ลึกประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร ในส่วนของสระเด็กนะคะ ลึกอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เมตรค่ะ ถนนภายในโครงการ The Grand นี้นะคะ จะมีถนนหลักกว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตร แต่ถ้าเป็นถนนบริเวณภายในซอยก็กว้างถึง เก้า เมตรเลยทีเดียวค่ะ เรามาถึงที่ The Grand ซอย ห้า กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นซอยที่บ้านหลังที่เราพามารีวิวตั้งอยู่นี่เองค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับก้อย My Property Pro ที่ The Grand Bangna Wongwaen ค่ะ สำหรับวันนี้ก้อยพามาชมบ้านสวยหลังนี้เลยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ที่อยู่บนเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก ตารางเมตร ตรงนี้นะคะจะมีขนาด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ด้านล่างเราจะมีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศบริเวณด้านในของบ้านหลังนี้กันค่ะ ตามก้อยมาเลยค่ะ เชิญค่ะ
เรามาเริ่มกันบริเวณลานจอดรถ จะทำเป็นผิวทรายล้างสลับสี แล้วก็จะทำแยกโครงสร้างกับตัวบ้านนะคะ ระยะยาวจึงไม่ต้องกังวลว่าจะมีรอยร้าวหรือว่ารอยแยกจากตัวบ้าน ในส่วนของเพดานลานจอดรถก็จะติดไฟเป็นดาวไลท์มาให้เลยนะคะ ลานจอดรถทำมาให้กว้างจอดรถได้ สี่ คันในร่ม แล้วก็มีระยะถอยออกจากบ้านได้แบบสบายๆค่ะ บ้านหลังนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ บริเวณหน้าบ้านจะไม่ติดกับบ้านหลังไหนเลย เพราะว่าจะเป็นสวนซึ่งจะมีน้ำตก เป็นสวนหย่อมของโครงการนะคะ ทำให้ได้บรรยากาศที่เงียบสงบและก็เป็นส่วนตัวมากๆค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะได้รับการออกแบบหน้าตาที่มีความหรูหรา ภายนอกทาสีขาว เป็นพื้นของตัวบ้านบริเวณผนังภายนอกด้านหน้าก็จะแต่งผิวเป็นหินชั้น สีน้ำตาล แล้วก็ติดไฟผนังสำหรับสวนตอนกลางคืน แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวบ้านได้ดีเลยทีเดียวค่ะ มีการตกแต่งระแนงเหล็กที่ระเบียงชั้นบน ช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวบ้านมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมสวนรอบๆบ้านกันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเดินไปบริเวณด้านข้างบ้าน ทะลุไปจนถึงด้านหลังบ้านเลยทีเดียวค่ะ มีการดูแลให้คนสวนเข้ามารดน้ำต้นไม้ แล้วก็ตัดแต่งสวนให้สวยงามอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ก็คือบริเวณอีกด้านหนึ่งของบ้านหลังนี้ค่ะ ขยับไปอีกหน่อยก็เป็นโซนด้านหลังของบ้านค่ะ ซึ่งก็จะมีพื้นที่ที่มีความกว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะเป็นบ้านที่เราไม่ได้สร้างเต็มพื้นที่นะคะ ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัด อยู่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบ ตารางวา ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ กำแพงรั้วระหว่างบ้านก็จะมีความสูงประมาณเมตรครึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถังเก็บน้ำพร้อมทั้งปั๊มน้ำเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ลานจอดรถจะมีประตูเพื่อที่จะเป็นทางลัดเข้าไปในส่วนของครัวและก็บันไดขึ้นไปด้านบนนะคะ โดยไม่ต้องผ่านในส่วนของห้องนั่งเล่น ข้อดีก็คือเวลาฝนตกก็สามารถขนของเข้าไปเก็บในครัวจากลานจอดรถได้เลยค่ะ จากหน้าบ้านมองเข้ามายังเฉลียงหน้าบ้าน ตัวเฉลียงจะสูงจากพื้นดินขึ้นมาประมาณสองขั้นบันได แล้วก็มีขนาดกว้าง ขวางตัวพื้นบริเวณบ้านสูงขึ้นมาจากเฉลียงอีกประมาณสิบเซนนะคะ เปิดประตูเข้ามาบริเวณด้านในก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น ต่อเนื่องไปยังส่วนของห้องรับประทานอาหาร นี่ก็คือภาพบรรยากาศของบ้านหลังนี้นะคะ ยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น จะเป็นบ้านเดิมๆได้มาจากโครงการนะคะ แต่เรามีแบบของบ้านซึ่งมีการวางแผนและก็ออกแบบตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถที่จะรับแบบที่เราออกแบบไว้แล้ว ไปสร้างต่อได้เลยค่ะ หน้าต่างที่ให้มากับโครงการจะให้มาเป็นบานเลื่อนกรอบอลูมิเนียมสีเทา เป็นบานค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ทำให้บ้านดูสว่างและก็โปร่ง ในส่วนของฝ้าเพดานก็จะให้มาที่ความสูงถึง สองจุดเจ็ด เมตรเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของพื้นก็จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร พร้อมบัวพื้นสีขาวติดผนังวอลเปเปอร์ให้เรียบร้อยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ห้องนอนบริเวณชั้นหนึ่งห้องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้สามารถที่จะใช้เป็นห้องนอนของผู้สูงอายุได้เลยนะคะ สำหรับกระจกบริเวณห้องนี้จะเป็นกระจกบานใหญ่ แล้วก็สามารถมองเห็นวิวด้านนอกที่มีความสวยงามของสวนได้บรรยากาศที่ร่มรื่น ถ้าผู้ใหญ่ภายในบ้านเรานะคะ ได้พักห้องนี้ก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศสวนที่สวยงามมากๆ รับรองว่าท่านจะต้องติดใจและก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้แน่นอนค่ะ หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะคะ บริเวณห้องนี้ก็ยังสามารถใช้ทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ บริเวณใกล้ๆกันก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ออกมาปุ๊บก็จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เป็นห้องน้ำที่สามารถใช้เป็นทั้งห้องที่ทำกิจส่วนตัว รวมถึงเป็นห้องอาบน้ำได้ด้วยค่ะ ในส่วนของสุขภัณฑ์ก็จะมีอ่างล้างหน้ากระจกเงาบานใหญ่เต็มบานเลยนะคะ พร้อมทั้งฝักบัวตรงนี้ค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อย มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ สุขภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำนี้นะคะ จะเป็นของ American Standard หลังอ่างล้างมือกับโถสุขภัณฑ์ก็จะทำเป็น low wall top หินอ่อน เพื่อที่จะวางของเพิ่มได้นะคะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือยังคงสภาพเดิมๆตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาเลยนะคะ ท่านที่สนใจเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ของบ้านหลังนี้ ก็สามารถที่จะมาออกแบบตกแต่งได้ตามความชอบเลยทีเดียวค่ะ เรามาถึงในส่วนของห้องครัวไทยกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะก่อเคาน์เตอร์ปูนท็อปซึ่งเป็นหินแกรนิตมาให้แบบนี้เลยนะคะ ให้เราไปต่อเติมหน้าบาน หรือว่าชั้นลอยตามสไตล์ของแต่ละบ้านกันเองเลยค่ะ จะเห็นว่าบริเวณนี้นะคะ จะมีซิงค์ล้างจานให้ พร้อมทั้งมีหน้าต่างบานเลื่อนมาให้คู่หนึ่ง ให้เปิดระบายอากาศได้ จากครัวนะคะ ถ้าเปิดประตูออกมาก็จะไปสู่บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ สามารถที่จะทำเป็นโซนซักล้างได้ในบริเวณพื้นที่ส่วนนี้ค่ะ วางเครื่องซักผ้า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆตรงนี้ได้เลยค่ะ ลานซักล้างนะคะ จะเป็นทางเดินเชื่อมต่อไปยังบริเวณของห้องแม่บ้านได้นะคะ กลับเข้ามาในบริเวณบ้านข้างบันไดทางขึ้นชั้นสอง บริเวณขวามือนี้นะคะ ก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดอยู่ค่ะ บันไดทางขึ้นชั้นสองของบ้านจะเป็นแบบลูกตั้งทึบ ส่วนลูกนอนก็จะเป็นไม้มะค่า แบบเดียวกันกับพื้นบ้านบริเวณชั้นสองนะคะ ซึ่งจะเป็นพื้นไม้ปะเก้ไม้มะค่า จากบริเวณโถงบันไดนะคะ มองไปก็จะเห็นมุมพักผ่อนหรือว่ามุมอเนกประสงค์บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สำหรับครอบครัวในส่วนนี้นะคะ เราสามารถใช้พักผ่อนก่อนนอน หรือว่าทำกิจกรรมของครอบครัวร่วมกันได้ บางบ้านอาจจะเปลี่ยนเป็นห้องพระ หรือว่าจัดเป็นห้องเล่นเกมสำหรับเด็กๆก็เหมาะเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะยังเป็นบานกระจกที่เราสามารถมองเห็นบริเวณพื้นที่ที่เป็นวิวสวนด้านหน้าบ้านได้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราเข้าไปดูบริเวณของห้องนอนใหญ่กันต่อเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นห้องที่มีขนาดกว้างเลยทีเดียว เราสามารถที่จะวางเตียง king size แล้วก็ยังมีระยะพอที่จะวางโต๊ะทำงาน โต๊ะข้าง แล้วก็โซฟา พร้อมทั้งเก้าอี้ปลายเตียงตัวใหญ่ได้สบายๆเลยทีเดียวค่ะ ห้องนอนใหญ่จะมีระเบียง แล้วก็ walk-in closet พร้อมทั้งห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะ นี่ก็คือพื้นที่ของ walk-in closet นะคะ เราเข้าไปดูบริเวณห้องน้ำของห้องนอนใหญ่กันต่อเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำในห้องนอนใหญ่จะออกแบบมาเป็นห้องน้ำที่มีทั้งโซนเปียกและก็โซนแห้ง ซึ่งจะกั้นเป็นกระจกนะคะ ตรงนี้ค่ะ พร้อมทั้งมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ สุขภัณฑ์ที่ใช้ก็ยังคงเป็น American Standard เช่นกันค่ะ ส่วนของห้องนอนใหญ่ก็จะมีประตูเปิดออกไปยังระเบียง เป็นประตูบานเลื่อนคู่ กระจกสีเขียวตัดแสงบานใหญ่ มีกระจกบานฟิกด้านข้าง เพื่อทำให้ห้องได้รับช่องแสงธรรมชาติเข้ามากขึ้นค่ะ ส่วนของพื้นระเบียงก็จะต่ำกว่าพื้นของห้องพักผ่อนลงไปประมาณ ห้า เซน แล้วก็ปูพื้นกระเบื้องเซรามิกผิวด้านมาให้ ราวกันตกก็จะเป็นกระจกเทมเปอร์ กรอบอลูมิเนียม พร้อมด้วยระแนงตกแต่ง ระเบียงมีขนาดกว้าง บริเวณระเบียงนะคะ ก็จะสามารถมองเห็นวิวตรงสวนสาธารณะตรงหน้าบ้านได้นะคะ จะเห็นได้ว่าบริเวณห้องนอนใหญ่นะคะ มีพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ และก็อยู่ในโซนด้านหน้าของตัวบ้าน สามารถที่จะมองเห็นวิวหน้าบ้านได้นะคะ และก็บ้านหลังนี้นะคะ ด้านบนจะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ทุกๆห้องจะมีห้องน้ำเป็นส่วนตัวค่ะ เราไปดูบริเวณห้องนอนห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ และห้องนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งของชั้นสองนะคะ ในส่วนของห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำให้ด้วย ตรงบริเวณหน้าต่างก็จะเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ ที่จะมาให้พร้อมเพื่อที่จะเปิดรับแสงธรรมชาติได้ และนี่ก็คือห้องน้ำของห้องนอนนี้นะคะ แยกออกเป็นโซนเปียกโซนแห้งเช่นกัน สุขภัณฑ์ก็ยังคงใช้เป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard มีโถ สำหรับขับถ่ายแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็เป็นโซนของโซนอาบน้ำนะคะ ผนังส่วนของฝักบัวก็จะมีการเตรียมงานระบบสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อย ฝักบัวก็จะเป็นแบบเดียวกันกับห้องนอนห้องอื่นๆค่ะ คือมีขนาดกำลังพอดีมือ ปรับระดับหยดน้ำได้ และก็มีการเจาะช่องผนังในส่วนของที่อาบน้ำทำเป็นที่วางเพิ่มให้ โครงการนี้ตั้งอยู่ติดกับวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อไปยังถนนบางนาตราด ใกล้กับทางด่วนศรีรัตน์และก็มอเตอร์เวย์ รวมถึงใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ มีห้างสรรพสินค้า อีเกีย เมกะบางนา และก็อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นแหล่งทำงานมากมายในบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ เรามาดูบริเวณห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ บานกระจกหน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนเช่นกันค่ะ ก็จะเปิดรับช่องแสงธรรมชาติได้ ทำให้บ้านรู้สึกโปร่งโล่ง ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำของห้องนอนนี้ค่ะ แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งเช่นกันค่ะ สำหรับโครงการ The Grand บางนาวงแหวน พื้นที่ส่วนกลางก็จะครบครันเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ ห้องฟิตเนส สวนและก็ทะเลสาบขนาดใหญ่ รวมถึงมีระบบรักษาความปลอดภัยถึง สาม ระดับนะคะ กล้องวงจรปิดรอบโครงการ สัญญาณกันขโมยแบบไร้สายในตัวบ้าน และก็มีรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับคนที่ใช้รถโครงการ The Grand บางนาวงแหวนก็จะมีที่ตั้งติดอยู่กับถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกจะเชื่อมต่อไปยังถนนเส้นทางหลักสำคัญสำคัญหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางนาตราดมอเตอร์เวย์ ถนนกิ่งแก้ว อ่อนนุชลาดกระบัง บางพลีลาดกระบัง แล้วก็ถนนย่อยต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ได้ใช้รถนะคะ บริเวณรอบๆก็จะเป็นที่อยู่อาศัยแนวราบ พวกโครงการหมู่บ้านจัดสรรเป็นส่วนใหญ่ค่ะ จะออกไปไหนก็เรียกใช้แท็กซี่หรือวินมอเตอร์ไซค์เป็นหลักก็ได้ค่ะ ตัวโครงการนี้นะคะ จะอยู่ห่างจาก Airport Link สถานีทับช้างประมาณแค่ หกจุดเจ็ด กิโลเมตรแค่นั้นนะคะ เป็นระยะที่คนไม่ได้ใช้รถก็สามารถนั่งต่อไปได้ในเวลาประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเข้าไปยังเมืองโซนพระรามเก้า อโศกหรือบางกะปิค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ทุกท่านได้เยี่ยมชมบ้านหลังนี้แล้วท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านนะคะเพื่อที่จะเป็นโซนที่พักอาศัยบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็หน้าบ้านของเรานะคะจะไม่ติดกับบ้านหลังไหนเลยนะคะเพราะว่าในส่วนนี้จะมีเป็นบริเวณสวนของโครงการและก็มีน้ำพุให้สวยงามมากๆบรรยากาศดีจริงๆค่ะตรงนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้ามาชมบรรยากาศภายในโครงการแล้วก็เข้ามาดูตัวบ้านนะคะก็สามารถติดต่อนัดหมายเวลาก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาเอเจนต์ที่จะฝากขายบ้านที่ดินคอนโดอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทในโซนของกรุงเทพและก็ปริมณฑลก็ติดต่อก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์เดียวกันนี้นะคะก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะก้อยฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามก้อย My Property Pro ด้วยนะคะมาดูกันว่าคลิปต่อไปก้อยจะพาทุกท่านไปชมทรัพย์สวยๆที่ไหนอีกนะคะแล้วเรามาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ